สวัสดีทุกๆคนวันนี้จะพามาโชว์ต้นไม้เนาะพอดีได้สั่งต้นไม้ผ่านแอป Shopee และแล้วสินค้าก็มาส่งแล้วอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยดีเนาะข้างในน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรเอออันเนี้ยสั่งต้นไม้นะในกล่องเนี้ยเอ๊ะแต่ว่าไม่บอกว่ามันคือต้นอะไรเดี๋ยวต้องดูให้จบแล้วจะรู้คำตอบว่าต้นที่อยู่ในเนี้ยคือต้นอะไรอุปกรณ์ก็คือมีดคัตเตอร์น้ำหนักของสินค้าประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเนาะต้นนี้คือต้นอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาดูโดยที่ เราจะใช้มีดคัตเตอร์นี่แหละปาดพลาสติกเนาะปาดพลาสติก ด้านข้างอย่าง ระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีดเนี่ยยาวเกินไปเดี๋ยวเจาะลึกเข้าไปอาจจะโดนต้นไม้ที่อยู่ข้างในได้ ก็ค่อยๆกรีดเพื่อป้องกันต้นไม้ของเราที่ได้สั่งมาอันนี้สั่งต้นไม้มาจากทางเหนือเลยเนาะไกลนิดนึงแต่ว่าระยะเวลาในการจัดส่งเนี่ย ประมาณสองวันเองได้ไวมากเลยเนาะถือว่าการขนส่งนั้นดี แพ็กเกจสินค้าภายนอกก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะเรียบร้อยหรือเป็นอย่างไรบ้างอ่านี่พอเปิดมาปุ๊บ ในกล่องก็จะเป็น เศษกระดาษเพื่อให้เซฟกับต้นไม้ของเรา เนาะเดี๋ยวขอดึงออกอ่ะเอาออกส่วนหนึ่งพอละคราวนี้เราจะมาดูซิว่า ภายในหนังสือพิมพ์ที่ห่อหุ้มตรงนี้มันคือต้นอะไรเราก็จะแกะจากหนังยาง หนังยางห่อหุ้มตรงนี้แกะออกเลย คาดว่าน่าจะเป็นไม้พุ่มเห็นแวบๆแล้วแหละเนาะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าข้างในนี่คือ ต้น Ivy มีความเลอะนิดนึงเพราะว่าอาจจะมา ในรูปที่จากการขนส่งยังไงก็แล้วแต่แต่ถือว่าคุณภาพรับได้จะมีเลอะโคลนบ้างเล็กน้อยเนาะตามสภาพคลี่ออกมาต้น Ivy ก็เป็นต้นไม้ที่มาจากต่างประเทศเนาะเดี๋ยวนี้ก็สามารถปลูกในเมืองไทยได้จริงๆแล้วนิยมปลูกตามแถบยุโรป คล้ายๆกับต้นองุ่น หรือต้นอะไรอะตำลึงเนาะคล้ายๆกับแบบนี้ ก็มีบางส่วนที่เสียหายบ้างเดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรนี่แหละช่วยในการตัดอันที่เสียออกคือไม่ซีเรียสเรื่องนี้ เพราะว่า อาจต้องเข้าใจว่าสินค้าเนาะเวลาขนส่งก็อาจจะมีอยู่ในที่อับที่ร้อนในระหว่างทางแล้วก็ตัดส่วนที่มัน คาดว่าเสียหายออกเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวเรามาจะมาดูกันว่า before and after เนี่ย ต่างกันยังไงเมื่อกี้ ก็จะมีเหี่ยวบ้างเฉาบ้างแต่พอรับได้เนาะราคาก็ไม่ได้แพงมากประมาณ สามร้อยบาทโดยประมาณ รู้สึกว่าเออ feel เหมือนได้ต้นองุ่นมาปลูกอะไรอย่างนี้ เนาะก็จะมี เก็บรายละเอียดนิดนึงแต่โดยภาพรวมเนาะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็พาน้องมา ดูแลต่อไปว่าเออเขาขึ้นชื่อนะต้นนี้ขึ้นชื่อว่า เลี้ยงยากเราจะต้อง เอามาปลูกดูซิท้าทายตัวเองนิดนึงว่าเลี้ยงยากเนี่ยมันจะเกินความสามารถของเราหรือเปล่าอะไรยังไง แต่ต้องลองอะไรที่ว่ายากคนที่รักต้นไม้ต้องลอง เนาะเขาบอกว่าอ่ะชอบแดดรำไรนะต้นนี้เขาบอกว่าชอบแดดรำไร น้ำปานกลาง สามารถขยายพันธุ์โดยการนำกิ่งที่ค่อนข้างแก่หรือแก่แล้วเนี่ยไปจุ่มน้ำเพื่อให้ออกรากได้เดี๋ยวอันนั้นจะต้องเป็นใน step ถัดไปที่ อ่ะได้เวลาสมควรอันควรก่อนตอนนี้น้องเพิ่งมาถึงให้ อยู่ในสภาพแบบนี้ไปก่อนเนาะ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งพร้อมก็จะลอง ขยายพันธุ์ดูเนาะเป็นต้นที่ ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงหน่อย มีราคาแพงหน่อยแต่ก็สมราคาเพราะว่าเป็น ไม้ที่นำเข้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ปลูกค่อนข้างยากถือว่าเป็นไม้พุ่มสวยงามเนี่ยเนาะอย่ารดน้ำเยอะจนเกินไปและแสงต้องพอดีพอควรสามารถปลูกในบ้านได้นอกบ้านได้ แต่ว่าอย่าให้โดนแดดโดยตรงนะต้นนี้จริงๆแล้ว Ivy เนี่ย มีทั้ง Ivy ด่างขาวแล้วก็ด่างเหลืองแต่ที่สั่งมาในวันนี้เป็น Ivy ด่างขาวเนาะด่างขาวใบเล็กใบไม่ได้ใหญ่มากถือว่าน่ารักตะมุตะมิ ใครที่ชื่นชอบ หรือว่าเห็นแล้วอยากได้เนี่ยก็ลองเข้าดูใน Google หรือสั่งผ่าน Shopee Lazada อะไรต่างๆหรือใครจะไปร้านขายต้นไม้ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงเนาะมีทั้งต้นจิ๋วต้นเล็กต้น กลางต้นใหญ่ตรงนี้ก็ขนาดขนาดค่อนข้างใหญ่สวยงามเป็นพุ่มเป็นทรง ถือว่าโอเคนะสั่งมาประทับใจในราคานี้ และนี่ก็คือผลงานของเราต้น Ivy สั่งออนไลน์มาจาก ทางภาคเหนือใช้เวลาขนส่งประมาณสองวันราคาคุณภาพ เต็มสิบให้ เก้าจุดห้า เลยเนาะตอนนี้เดี๋ยวเอาไปอนุบาล เอาไปดูแลรักษากันต่อไปว่าจะรอดหรือจะ ร่วงหรือยังไงอ่ะเดี๋ยวพาชมน้องแบบไกลๆนิดนึงก่อน ปิดคลิปถือว่าเป็นการสั่งต้นไม้ออนไลน์ที่ โอเคในระดับหนึ่งเลยนะในยุคนี้ อ่าและนี่คือ ภาพรวมของน้อง Ivy ชื่อแบบ สวยงามชื่อแบบน่ารักเนาะ โอเคและตอนนี้ เราก็ได้ต้น Ivy พร้อมใช้เนาะอาจจะมีเสียหายบ้างเล็กน้อยในระหว่างการขนส่งแต่ว่าเดี๋ยวพอได้แสงได้น้ำในปริมาณที่พอเหมาะพอควร น้องก็จะกลับมาสวยงามดังเดิมเป็นพุ่มและก็บางทีถ้ามีกิ่งมี ที่สถานที่ให้เขาเนี่ยอาจจะเป็น ไม้ที่สามารถเลื้อยได้ด้วยนี้เราจะพาน้อง Ivy ไปแขวนยังระเบียงข้างนอกเดี๋ยวตามมาชมกันได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วสวยงาม เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้การแนะนำต้นไม้จากการสั่งออนไลน์ก็มีประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย